Good morning. This is your wake-up call.
โลกหมุนเร็วเราก็หมุนให้ทัน เศรษฐกิจการเมืองเกษตรไลฟ์สไตล์มันมัน มารอคุณแต่เช้า อัปเดตก่อนใครที่ตรงนี้ คุยขโมงข่าวเช้า
สนช นัดลงมติถอดถอนบุญทรงเตริยาภิรมย์และพวกกรณีขายข้าว จี ทู จี วันนี้เริ่ม สิบ โมง ยุทธการฟ้าสางที่ลำตะคองระดมเจ้าหน้าที่นับ สองพัน นายหรือร้านอาหารรุกที่ราชพัสดุหลังยืดเยื้อกันมานานนับ ยี่สิบ ปีประเดิมเช้านี้ ยี่สิบ ร้าน ฉะเชิงเทราผัวออกมาตามเมียจิบเบียร์กับเพื่อนข้างห้องจนดึกไม่ยอมกลับฉุนจัดชักปืนจ่อยิงทั้งคู่ก่อนกลับมายิงตัวตาย นนทบุรีวงจรปิดจับภาพชัดวัยรุ่นนับสิบรุมสองพี่น้องในปั๊มปมแค้นเคยทะเลาะกันในปั๊มมาก่อน เกษตรกรนนทบุรีปลูกข้าวขายไม่รอดหันมาปลูกว่านน้ำขายดิบขายดีมีตลาดแน่นอนมาก ปิดหีบเลือกตั้งเมืองผู้ดีตีสี่เวลาเมืองไทยคาดรู้ผลเช้านี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุยโขมงข่าวเช้าวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ทุกเช้านะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นพี่แดงพรพัฒน์นิลพัฒน์กับผมกาย
อืม
สวิทย์ลีลพงศ์วัฒนานะครับ ที่รับหน้าที่แทนพี่สุวิทย์ไปนะ
อืม